นี่ครับไส้ปลานะครับ ไส้ปลาทับทิม เราจะเปลี่ยนไส้ให้เป็นเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไส้ปลาทับทิมมันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างไร มันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไงครับ เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเราควักท้องมันก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า จะเปลี่ยนไส้ปลาทับทิมให้เป็นเงินได้อย่างไร แล้วก็ควักไส้ออกทั้งหมดก่อน วันนี้ได้ไส้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ได้น้อย ทำปลาน้อยวันนี้ เมื่อวานฝนตก แป๊บครับ ใกล้เสร็จละ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไส้ปลาให้เป็นเงินกันครับ นี่ครับ ขั้นตอน นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีมันเนี่ย เราจะดึงมันออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันที่เป็นไส้กับเป็นพวกตับพวกอะไรเราก็จะไม่เอา เล่นขี้ครับเล่นขี้ปลา นี่นะครับเราจะไปเปลี่ยนให้เป็นเงินนะครับ ถ้าเราเอาไปทิ้งเลยมันก็เปล่าประโยชน์ครับ เก็บไว้วันละนิดวันละหน่อยนะครับเราก็ เพื่อนๆก็จะงงนะครับมันจะเป็นเงินได้ยังไงเดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทีละขั้นตอน นี่เราจะแยกมันก่อนนะ ไส้ติดไปมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่มีผล ครับ เราจะได้มันมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ จะเอาน้ำมัน ของมันออกมา ครับแล้วก็จะเอามาเจียวนะครับ กระทะใบนี้ก็จะเป็นกระทะที่สำหรับไว้เจียว มันอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะเจียวมันไปขายนะครับเราไม่ได้เอามาไว้ กินนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นน้ำมัน เริ่มออก มาแล้วนะครับ แล้วก็จะปล่อยอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งครับ เราเก็บไว้วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ใส่ถังไว้เอาไว้ขายเป็นน้ำมันเก่าครับ เพราะน้ำมันเก่าเราก็มีทุกวันอยู่แล้วหลังจากเราทอดปลาทอดอะไรเสร็จเราก็เก็บใส่ถังไว้ครับ จะมีคนมารับที่บ้านนะ รับใส่ปี๊บครับ แล้วแต่ตามราคาขึ้นลง ช่วงแพงๆสุดรู้ไหมครับได้ปี๊บเท่าไหร่ จะรู้ได้ไงก็ผมยังไม่ได้บอก <laughs> เนาะถามได้ ช่วงแพงสุดนะในปี๊บละ700นะครับ ปี๊บหนึ่งได้700นะน้ำมันเก่านะครับแต่ตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้วนะครับ ปี๊บหนึ่งก็จะบรรจุประมาณ18ลิตรนะครับ ถ้าเต็มๆเลยก็18กว่าแต่ไม่ถึง20ลิตรหรอกครับถ้าถึงมันล้นครับถ้าเต็มจัดมันก็ล้น นี่เห็นไหมครับน้ำมันจะเริ่มออกมาแล้ว เราจะไปไวหน่อยนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
นี่ครับ น้ำมันก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยกระเด็น อู้ชื่อ เอาใหม่ น้ำมันก็ได้ไปที่เรียบร้อยครับ โอ้ยกระเด็น เดี๋ยวเราก็จะเอาไส้ทิ้งครับเอาแต่น้ำมันครับ นี่ครับการเจียวน้ำมันเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเปลี่ยนไส้เป็นเงินนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันไปใส่ไว้ในภาชนะที่เราเก็บไว้ น้ำมันที่เรา เจียวเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ถังอย่างนี้ครับ เก็บไว้ครับเก็บใส่ถังไว้ พอได้เยอะแล้วเขาก็จะมารับที่บ้านครับเราก็ขายครับเห็นไหมครับเปลี่ยนจากไส้ปลาเป็นเงินนะครับ เอามันมาเจียวครับ เอามันมาเจียวกลายเป็นเงินได้นะครับนี่นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ <laughs> เรื่องจริงเก็บเล็กผสมน้อยครับทุกวัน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 ครับ มันก็ได้ดีกว่าทิ้งนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ